ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่แปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของเราครับครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง YouTube ของเราก็มี วัวราคาแบ่งปัน มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับเป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรก แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็ รับจัดส่งทั่วประเทศแต่ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องครับทางช่อง จะพูดราคาขายเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า พูดราคาแพงไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับถ้าสนใจโทรมา พูดคุยกับผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับทีนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษา อ่าอีสานท้องถิ่นร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับถ้าท่านผู้ชมท่านใด ฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความในภาษาอีสาน ก็โทรมาพูดคุยขอข้อมูล อ่ากับผมเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้องครับยินดีให้คำปรึกษาครับครับพี่น้องครับหันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับ อ่างัวก็มีอยู่ อ่าสามชุดครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งนี่ขอขายยกนะครับเป็นวัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัว งัวรุ่นอายุ ขวบกัวครับพี่น้องครับวัวอายุอ่าสิบสอง ถึงสิบสี่เดือน อ่าบวกขึ้นไปนะครับพี่น้องครับ อ่าจะแก้เข่าคุ้นได้ เป็นตัวเมียไปทำแม่พันธุ์ได้ตัวผู้ก็เข้าขุนไปเป็นพ่อพันธุ์คุมวัววัวไทยได้นะครับพี่น้องครับงัวไทยงัวไทยกลางแต่ส่วนมากพี่น้องก็จะผสมหลอดแล้วนะครับพี่น้องครับเนี่ยขายยกนะครับพี่น้องครับ ขายยกตัวละหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับนี่ครับผูแก่ๆนี่ผูแก่ๆครับพี่น้องครับเอาไปขุนข้าวเดียวขึ้นนี่ผูตัวที่หนึ่งนี่ผูตัวที่สอง อ่าขายยกครับพี่น้องครับ แต่ที่ว่าขายเบียดเนี่ยครับ อันนี้ตัวเมียครับพี่น้องครับตัวเมีย ตัวเมียก็มี อ่าแผลเป็นแน่จังน้อยครับแผลเป็น เกิดจากการสากกันทึ่งรถครับพี่น้องครับง้อใหญ่ต่ำง้อหน่อย เบียดกันใส่รถใส่ขอบเหล็ก แต่ว่าอย่างอื่นไม่มีปัญหาอย่างนะครับพี่น้องครับ แผลเป็นน้อยเดียวก็บอกพี่บอกน้อง อ่า เดี๋ยวสิว่ามันเป็นอย่างยังบาดอีกแล้วนี่ครับ มันสากกันทั้งรถครับพี่น้องครับนะครับ อ่าผ่านไป นี่ตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับขายยกนะครับตัวละหกพันห้าร้อยบาท พี่น้องก็ลองคูณมึง เอาคูณสี่มึงครับพี่น้องครับ อ่ะ ชุดที่หนึ่งผ่านไปชุดที่สอง เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่โค้งสางดีแม่สูงร้อย อ่าสามสิบห้าเนี่ยพุ่นนะครับพี่น้องครับอ่าขาดน้ำเลี้ยง ขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่างัวเพิ่นเป็นงัวหลายโตครับคอกเพิ่นครับนี่ครับ ขายตามเนื้อผาได้ครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง เอาไป อ่าหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับท่านใดทุนหน่อยครับพี่น้องครับ ลองพิจารณามึงโค้งสางดีโค้งสางสดได้ลูกตัวเมียลูกตัวเมียอยู่สองเดือนนี่ครับตัวลูกเพิ่น อ่าผ่านไปชุดที่สองชุดที่สามครับเป็นแม่ลูกเมียวัวลูกแรกแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบสองครับ นี่ครับแม่ใหญ่ๆนั่นนะ อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เอาไปกวนผมจะเลี้ยงไว้ครับลูกเมียสวยๆครับ นี่ครับโครงสร้างดีครับอันนี้แม่เป็นเชียงอมนะครับ เชียงอม แต่ว่าใจลูกโบสด้วยครับ อ่านี่ครับ สวยๆแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องอยากได้ชุดใดก็ โทรมาหาผมครับ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ